สวัสดีค่ะวันนี้มาดูพลายมอสค่ะ <laughs> ใครไม่เคยเห็นช้างสปาโคลนนะคะมาดูกันได้เลย จะเอ <laughs> นี่เป็นช้างสปาโคลนนะคะ วันนี้ฝนตกหนักค่ะ ฝนตกลมแรงนะคะดูนะคะฝนสาด ถึงครึ่งทางนะคะถึงครึ่งบ้านพลายมอสเลย <laughs> มีแต่โคลนทั้งตัวเลยค่ะวันนี้ สบายเลยค่ะเพราะว่าฝนตกหนักมากเลย ก็ฝนสาดนะคะถึงครึ่งบ้านพลายมอสเลยนะคะ ไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามมาเลย นี่ค่ะฝนตกฝนตกหนักเพราะว่า อารมณ์แรงด้วยค่ะมอสจกนะคะจกตรงนี้ แล้วก็ไปสปาโคลนนะคะ <laughs> อ่าดูไม่จืดเลยค่ะมด ใครไม่เคยเห็นช้างสปาโคลนนะคะมาดูกันได้เลย มดครับ ทำไมเล่นโคลนหนักจังเลยเรา <laughs> พอเล่นโคลนเสร็จคันๆก็จะไปถูนะคะ ตัวกับต้นไม้ต้นนี้เลย ใครไม่เคยเห็นช้างสปาโคลนนะคะมาดูกันได้เลย แน่ จะโยนแม่ทำไมนี่ ทักทายด้วยการโยนเลยนะเรานี่ พอวันนี้ฝนตกหนักค่ะ หญ้าก็เขียวขึ้นแล้วนะคะโดนฝน ตกอย่างหนักเลยค่ะทั้งลม ร้านแม่ควานก็ลมปลิวเลยค่ะ โอ้โห เห็นแต่ลูกกระตาเลย <laughs> หลังนี่มีแต่โคลนทั้งนั้นเลย หมอเอ้ยอย่าโยนสิ นี่ เดี๋ยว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  ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งทิ้ง ทิ้งเลยโอ้ย น้ำลายกระเด็นกระโดน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาหญ้าให้ ปะเลย ปะเลยปะปะทิ้งทิ้งไป ทิ้งเร็วทิ้งเร็วเดี๋ยวจะเอาหญ้าให้เร็ว แน่ โอ้ย <laughs> แม่ไม่เอาโคลนเหมือนมดนะ <laughs> วันนี้แม่ควานขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะไม่ไหวแล้วค่ะหนุ่มมอสของเรา โยนแม่นโยนเป้าเหลือเกิน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เมตตานะคะ ติดตามกดแชร์กดไลค์นะคะกด subscribe ติดตามช่องเล็กๆให้กับพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ